เฮ้ยเร็วเฮียมันถ่ายอย่างเนี้ย
หายแล้ว
เฮ้ยดีทรมานสัตว์ที่ดีสุดมึงอยู่ไหนนะมึงถ่ายแล้วมึงอยู่ไหน มึงก็มาที่กูดี ที่ทรมานสัตว์ที่ดีที่สุดนะ เสียงมาเปล่ามาแล้วต่อยแม่งตัวหนึ่ง แล้วมันก็จะตามมึงมาแล้วก็วิ่งเข้าดงกระบองเพชร อู้อาอู้อา กูนี่เลย เอื้อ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 เฮียแม่งสงสารหมา มึงเลยไอ้ตากล้องเฮียแม่
เอา
มึงคนเดียว ต่อไปพี่ต่อไป ปาวาอยู่ไหนวะ นี่เจอแล้ว นี่ต่อไป This is อาลาวา แล้วเราก็ทำเหมือนเดิม This is a dog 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 นี่ dog เหรอวะอ๋อผิดตัวนี่ skeleton เดี๋ยวละ นี่มาปลาออกมาเยอะๆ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 เกินไปแล้วไป ไม่สนเนี่ยเยอะต่อเอาอีกต้องเสกไก่ทำไมไม่ต้องเสกเหี้ยอะไรเหี้ย
กู ไม่ได้เสก
ก็ลากมันลงมาในบ่อปลา ใจมาบ้า เย็ด กูนี่เร็วอ่ะเหี้ยแม่งเอาอีก เฮ้ยต่อไปทรมานด้วยการจมน้ำมาป่าว่ายน้ำได้กูลืม ทำเหี้ยอย่าง TNT ดีกว่า ไหนดีหน่อยวะ แล้วก็
ขอดูใบหน้าคนช่วยหนะครับ
เลโตนเทส
คนช่วยจะมีอะไรจะพูดไหมครับ
เรื่องของกู You know I'm a superstar you know
กูยอมเลย
เหี้ยแม่งหาเลโตนทอสไม่เจออัดอ๋อเจอแล้ว นั่นนี่เจอแล้วเลโตนทอสเฮ้ยมาดูดีดิมึงทำอะไรของมึงอะ
ต่อยคลิป
ขอโทษ
หมาตัวเดียวมึงเอาซะขนาดนี้เลยเลย
เฮียเดี๋ยวค่อยเสกไงเฮียแม่งนี่คือกอง TNT
ให้กูช่วยสร้างไหมเนี่ย
ลองมึงสร้างเองมึงสร้างกากนะกูบอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ถ่ายเดียวไป เสือก
มึงเล่นกับกูใช่ไหมเลยได้มึงจะเสียใจมึงเล่นกับกู
ของกูนะ
เลยขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ
ไม่ให้เวลามึงเลยค่ะมึงมาถ่ายต่อมึงทำเหี้ยมึงไอ้เหี้ย
แป๊บหนึ่ง
นี่แม่มึงเร็วดิมึงทำเหี้ยของมึงนั่งหนาเนี่ย
มึงมาคิดจะให้กูต่อเลยใช่ไหมเนี่ย
เออมึงไม่ต้องทำเหี้ยแล้วเร็วดิ
กูถ่ายอยู่
แม่เสือที่หมาย
อ้าว TNT อยู่นี่แล้วไอ้คนทำ TNT ไปไหนแล้ว
ข้างบนเนี่ยมึงหันขึ้นมาดิควายเผือกเอ้ย ไหนวะหมาป่าเนี่ยหมาป่ามึงจักไหมมึงจักไหมหมาป่าต่อทำไมไม่ต้องต่อเลยนะ
ไม่ต่อเหี้ยอะไรเลยมันมาเอง
มึงต่อ TNT เมื่อกี้
มันมาเอง
มึงต่อทำไม
ไม่เชื่อกูใจไม่เชื่อใจไม่เชื่อใจโอ้โห
ต่อบล็อกเลยไม่ เชื่อมึงไม่สนแล้วเนี่ย
ไม่ตายแต่ตายไม่หมดมึงเชื่อกูเหรอ
กูไม่สน มีลาวาตรงนู้นมีกระบองเพชรตรงนั้นยังไงมันก็ตั้งตายหมด
กูวางเลยมึงเชื่อกูไอสัตว์รับรองรอด
เสียมาอีก ถือเลสเฮ้ยเหี้ยแม่งถือเลสโซนทอสไอ้เหี้ยมึงมองอะไรง่าไม่มองกูไอ้แม
จุดแล้วพ่อใจไหม
กูยังไม่จุด
จุดแล้ว
มึงจุดทำเหี้ยอะไร ใครสั่ง
อ้าวก็มึงบอก
กูจุดเอง
เอ้าก็เห็น
แม่
มึงบอกให้กูจุดกูก็จุด
แม่
อันนี้กูผิด
แม่ แม่ กูระเบิดแม่งเนี่ยกูเกลียดมึงไอ้เหี้ยโป้งตายไอ้เหี้ยใครสั่งให้มึงจุดวะ
อ้าวไอ้สัสก็มึงบอกกูเองให้กูจุด
บอกกูจุดเอง
มึงบอกมึงจุดเหรอ
เออ
มึงบอกจุด
แม่
มาดูดิเหี้ยจุดกูก็จุด
มึงจุดทำไม
เนี่ยจุด
มึงจุดเหี้ยอะไรเนี่ย
อ้าว
แม่
บอกให้จุดไม่ใช่เหรอ
เออแม่ก็ เหี้ยเพื่อนกูจำเฮ้ยปิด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  ปิดปิดปิด
ขอจบคลิป
ไม่ต้องจบกูไม่จบกูไม่ขอจบกูไม่บอกเลยไอ้คนเหี้ยกูลืมด่ากูลืมไม่จะด่าคนดูแล้วเมื่อกี้ ขอโทษครับขอโทษโทษโอ้ย โอ้ไปเหี้ย สาบแช่ง
ขอจิบขอจบ
ไม่จบไม่จบ
ขอปิดรายการ
กูยังไม่จบกูยังไม่ตาย
ขอปิดรายการทรมานสัตว์เปียก
กูยัง ไม่ปิดกรรมการรายการไม่ปิด ไม่ปิดปิดทำไม มึงปิดทำไม ใครมึงปิด
ขอ
เงียบเงียบเงียบงง
เดี๋ยวกูนึกก่อนดิเหี้ยแม่งจะเล่นแต่
ไม่ต้องนึกทำไม
ขอหยุดรายการเพียงเท่านี้ครับ
หยุดทำไมไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดไม่ต้องกดไม่ต้องกด F9 หรือ F10 มึงอย่ากดไอ้เหี้ย
วางที่ F2
ไม่งั้นมึงอย่ากดเนี่ยมึงห้ามกดปิดถ่ายอ่ะจบโอเค you know
No
ช่างแม่งก็ปิดไปไม่ไม่รำคาญมึง
โอเคครับเข้าใจครับ
ขอไม่จบเพียงเท่านี้
จัด
มึงรู้จักแม่เกือกไหมเหี้ย รับมุกกูหน่อยก็ได้กูไม่ว่ามึงหรอก
ยังรู้จักครับ
งั้นกูไม่บอกไอ้เหี้ยปล่อยแม่งให้งงอย่างนั้นแหละ
อ้าวแล้วมึงจะด่าทำไมครับ
เรื่องของกูไงเอ้ยโง่
ขอสักนิดเถอะครับ
มึงนี่มันโง่จริงนะ
มีเปล่าเนี่ยมีเปล่า
โง่ดักดาน
ขอสุขคุณไม่เกิดหน่อยครับ
โง่ดักดานนี่มึง
แฟนๆเรียกร้องมาครับ
ใครเรียกร้องเหี้ย
แฟนมึงนั่นแหละ
บอกกูมากูตบไม่ไงตบมึงเนี่ยไม่สนใจแล้วเหี้ยกูไม่สนใจว่าใครจะพูดยังไง
มึงร้อง
เสื้อขำขำขำเหี้ยมันขำเหี้ยเนี่ยกูไม่ขำมึงไอ้
โอเคครับผมพี่เองครับขอจบ
เฮ้ยเล่นโดดกันเอาสิกูสร้างห้องนะ โรเซตทีนานทิพย์มาเลยเอาเฮ้ยเล่นตัวเล่นด้วยคนดิ โอ้ยกว่าจะเสร็จมาเริ่มแล้วเฮ้ยดูดิไอ้สัน เอาเฮียฝันดีมาไหม
ขอโทษ
ยังไม่จบเสีย เดี๋ยวไม่ต้องจบเลยเฮียอาร์ต
ไปเสิร์ชหา
นี่อยู่มากี่นาทีเนี่ย
ไม่รู้ว่าก็มึงบ่นหาอะไรของมึงสุดสุดคุณแม่เกิดก็เสือกไม่ท่อง
กูลืม นี่ข้างเป็นข้าง ข้างหนึ่งข้างสองข้าง กูลืมเลยเฮียข้างหนึ่งข้างสองข้างคู่สามข้างคู่ข้างสี่ข้างสองคู่ คนเท่ งงไป แม่นี่มีแม่เนียงแม่เนียงแม่ลูกเนียงแม่ลูกเนียง อะไรปะปลาหนึ่งฟ้าสองฟ้าหน่วยสองฟ้าหน่วยฟ้าสี่ฟ้าสองหน่วยเฮียแม่งโคตรเท่เลยนะ
มีอีกไหมครับ
เฮียนี่แม่งงง ไม่มีแล้วกูหมดละกูหมดละเอ้ยมี มุกต้องเล่นเฮียแม่งกูหมดเอามุกกูให้หมดไปเลยคลิปนี้ ไอ้เหี้ยเราต้องมาท่องสุภาษิตนะเพิ่งเรียนมาหยกๆไอ้เหี้ยสุภาษิตเหี้ยไม่รู้แต่ของกู น้ำขึ้นนะเอ้ยไม่ใช่ดิเหี้ยแม่งพูดผิดอาร์ตมึงรู้ไหมน้ำท่วมทุ่งแล้วอะไรต่อ
ไม่รู้
พ่อมึงตายนะ เลิก ไม่คุยกับมึงแล้ว
คลิปมึงจบ
กูไม่คุยกับมึงยังไม่จบมันยังไม่จบมึงไม่จบมุกยังไม่หมด ยังไม่จบมุกกูยังไม่หมด
มึงจบเพราะกูไอ้เหี้ยเลย ยอมเถอะ
มึง เงียบไปมึงเงียบมึงเงียบมึงเป็นตากล้องมึงเงียบไป ถ้ามึงยังไม่เงียบมึงจะตามไปฆ่ามึงบ้างเลยนะ ตำน้ำพริก
ละลายแม่น้ำ
เผ็ดชิบหายซ่า อะไรวะ น้ำท่วมทุ่ง โอ้ยไม่ต่อก็ต่อมันดี
นะ น้ำดมจุง เก็บของไม่ทัน
ไม่ใช่เหี้ยน้ำท่วมทุ่งคือลงไปรับของบริจาคเหี้ยช่วงนี้ช่องสามมาบ่อยนะ ไม่รู้เรื่อง
กูตามไม่ทันหมดเลย
กูนึกก่อนมีเหี้ยอะไรอันนี้ไงไปเมืองตาลิว
ต้องหลิวตาตาม
เจอหลิวเตอร์หัวไอ้สัสโอ้มึงไม่ทันเลย ดักดาน
มีอะไรไหมมีอะไรไหม
พอเนี่ยเหี้ยแม่งเดี๋ยวมุกกูหมดไอ้เหี้ยคอยไปเล่น
ไม่ได้จบ ขอต่อ
คลิปหน้าไม่มีเหี้ยอะไรเล่นแล้ว
ขอต่อมุกเพลงเท่านี้ครับ